พรีเซนเตอร์เป็นปีที่สองค่ะเป็นไง
ค่ะ ถามเลยใช่ไหม
ถามเลย
ก็รู้สึกขอบคุณนะคะ <laughs> ขอบคุณทางคุณเจแล้วก็ทาง Tecnogas ค่ะ ที่ให้โอกาสนุ้ยนะคะ มาเป็นพรีเซนเตอร์ในปีที่ สอง ค่ะ ในการบ่งบอกปีนี้ก็จะมีอะไรที่สนุกสนานมากยิ่งขึ้น แล้วบอกว่าการเข้าครัวเนี่ยไม่ใช่แค่การทำอาหาร แต่เป็นการสร้างความสุขให้กับทุกคนในครอบครัวค่ะ
คุณเจทำไมถึงยังไว้วางใจพี่นุ้ย
ครับ <laughs> จริงๆต้องเรียกว่าขอบคุณพี่นุ้ยมากกว่าที่เอ่อได้ให้เกียรติมาเป็นปีที่สอง
โอ้ยไม่เลยค่ะ
นะครับเพราะว่าปีแรกเนี่ยผมว่าผลตอบรับค่อนข้างดีมากลูกค้าลูกค้ามีภาพจำแล้วว่าพี่นุ้ยคือ Tecnogas แล้วก็มียอดขาย Tecnogas เลยเติบโตประมาณ สิบเปอร์เซ็นต์ ปีที่แล้วนะครับซึ่งผมว่าพี่นุ้ยก็มีส่วนช่วยค่อนข้างมากเลยแล้วก็เอ่อแคมเปญปีที่แล้วเนี่ยเราเริ่มพูดเรื่องความสุขนะครับเอ่อเป็นเหตุผลหนึ่งแหละที่ใช้พี่เลือกใช้พี่นุ้ยเพราะว่าพี่นุ้ยเป็นคนที่พูดเรื่องความสุขแสดงออกเรื่องความสุขได้ค่อนข้างดีนะฮะปีนี้ tagline ของเราก็เลยเป็นความสุขที่ปรุงได้ด้วยเครื่องครัวนะครับก็ก็ยังคงวนเวียนแล้วก็ขยายความเรื่องความสุขอยู่นะฮะก็เดี๋ยววันนี้เอ่อเป็นจุดเริ่มต้นนะครับเดี๋ยวหลังจากนี้จะมีอะไรสนุกๆให้ทำกับพี่นุ้ยอีกเยอะเหมือนกันก็ฝากให้ติดตามกัน
มีเปิดตัวน้องใหม่ด้วย
ใช่ใช่วันนี้มีเปิดตัวเป็นเรียกว่าเป็นน้องชายของแบรนด์ Tecnogas ละกันชื่อ Technoplus ก็เอ่อเหมาะกับคนที่ต้องการทำครัวจริงจังตลาดค่อนข้างราคาย่อมเยาลงมาหน่อยนะครับแต่ก็ยังคงใช้งานได้ดีเหมาะกับครัวไทย
อ่ะอย่างอย่างพี่ครับ Tecnogas นี่มันตอบโจทย์ชีวิตประจำวันเรายังไงบ้าง
คืออยากจะบอกว่า Tecnogas เนี่ยก่อนมาเป็นพรีเซนเตอร์คือเป็นลูกค้ามาอยู่แล้ว
ใช่เลย
สิบกว่าปีอยู่แล้ว แล้วก็ชอบในความทนทาน ไม่เคยเสียไม่เคยงอแงอะไรเลยค่ะ แล้วก็เอ่อไม่ใช่แค่ทนทาน เป็นตัวช่วยที่ทำให้เราทำอาหารได้ง่ายขึ้น อร่อยมากยิ่งขึ้นอย่างเงี้ยค่ะ ก็เลยพอพอได้รับการติดต่อจากทางแบรนด์ก็เลยบอกว่าโอเคเลย เพราะว่าเรารู้ศักยภาพของของทางแบรนด์อยู่แล้วว่าถ้าเราไปการันตีเนี่ยรับรองว่ามีแต่คำชมแน่นอน เพราะว่านุ้ยเชื่อว่าอย่างนุ้ยเนี่ยนุ้ยเป็นลูกค้าเองนุ้ยยังรู้สึกว่าหุย Tecnogas ทนมากเลยและยิ่งและยิ่งเขาก็มีการพัฒนาขึ้นเรื่อยๆทาง Tecnogas พัฒนาทางด้านดีไซน์มากขึ้นทำให้ห้องครัวเราสนุกมากยิ่งขึ้นอะไรอย่างเงี้ยค่ะอ่านุ้ยก็เลยรู้สึกว่าโอ้โหยิ่งมั่นใจที่จะบอกต่อว่า ถ้าเกิดอยากจะทำครัวนะ อยากจะมีเครื่องครัวสักชิ้นหนึ่งอยากให้มาเลือกเทคโนแก๊สใช่
อืม
เป็นเคล็ดลับมัดใจสามีมัดใจลูกในการทำอาหาร
เคล็ดลับมัดใจสามีหรือเปล่าเนี่ยก็น่าจะใช่
อ่า
เพราะว่าปอนเนี่ยเขาขอไฟหัวฟู่เนี่ยมาตลอดเขาอยากจะผัดข้าวผัดได้
อืม
แต่ว่าตัวเดิมเนาะเทคโนแก๊สตัวเดิมเนี่ยนุ้ยไม่ไม่มี
อ่า อืม
แล้วก็อยากได้อยากได้หัวแรงๆ อยากได้แก๊สไฟแรงๆ ก็มาจบที่รุ่นรุ่นเนี้ยค่ะ
อืม
ที่มีตรงกลางที่แบบไฟฟู่ให้เขาแล้ว
ใช่
ก็มัดใจให้เขาอยู่แต่กับบ้านทำกับข้าวไปจ้ะ
อ๋อ
เดี๋ยวฉันออกไปข้างนอกเอง <laughs>
อ่ะฝากถึงกับ คนที่แบบชอบทำอาหารหรือแบบคนที่แบบอยากใช้ห้องครัวเป็นแบบห้องในการทำกิจกรรมที่บ้านอะไรอย่างเงี้ย
อืมครับ ก็จริงๆผมว่าห้องครัวจะมีความสำคัญมากขึ้นเรื่อยๆนะครับเอ่อมันทั้งในเชิงดีไซน์แล้วก็ในเชิงการใช้งานด้วยอย่างต่างประเทศเขาเริ่มมานานแล้วแหละครัวจะเป็นศูนย์กลางของบ้านแล้วเขาจะเลือกเครื่องครัวที่มันเป็นเฟอร์นิเจอร์ได้มากขึ้นด้วยนะครับอย่าง Tecnogas ก็เริ่มเอาตรงเนี้ยไปเริ่มปรับแล้วอย่างปีนี้วันนี้เราเปิดตัวสินค้าใหม่เป็นที่แรกในโลกนะครับเอ่อเป็นซีรีส์ Black Collection ซึ่งยังไม่มีขายที่ไหนนะฮะตอนนี้ยังไม่พร้อมขายจะเปิดตัวจริงๆประมาณไตรมาสที่สี่นะครับแต่ก็เริ่มมี element ของความเป็นดีไซน์ที่เป็นสีดำโดดๆซึ่งเป็นเทรนด์ที่กำลังเกิดขึ้นทั่วโลกเนี่ยกำลังเริ่มมาแล้วนะครับเราก็เปิดตัวมาแล้วก็เอ่อเดี๋ยวฝากติดตามจะมีรุ่นใหม่ๆเพิ่มขึ้นมาเรื่อยๆนะครับช่วยให้บ้านนอกจากทำครัวได้สนุกแล้วก็ยังสวยด้วยนะครับ
ใช่ อันนี้ก็ขอฝากแบรนด์ Tecnogas ไว้ด้วยนะคะ รับรอง คุ้มค่าคุ้มราคาแน่นอนค่ะ
การันตี
นุ้ยการันตี เรื่องจริง
โอเคขอบคุณนะค
ขอบคุณค่
ขอบคุณครับขอบคุณ
ะเดี๋ยวถ่ายรูปร่วมกัน
ะ
ครับ
นิดนึง